เลยพูดมาซะเยอะเลยวันนี้พูดที่จริงยังไม่ได้สงเคราะห์และยังไม่ได้สรุปประเด็นนะก็เลยอธิบายตรงนี้ก่อนเรื่องตัวตัณหาเป็นปัจจัยแก่กามุปาทานยังไง ทิฏฐุปาทานยังไงสีลัพพตุปาทานยังไงและอัตวาทุปาทานอย่างไร เหนื่อยไหม
มีคำถามค่ะพระ
อ้าวเชิญเชิญ
คือคิดว่าตัวเอง พยายามมาผิดทางอะค่ะคือ ตอนที่พระเล่าเนี่ยนึกถึงตัวเองตอนที่ดูอ่างปลาตอนเด็กอะค่ะคือเห็นปลามันว่ายวนในอ่างแล้วมันพยายามจะกระโดดออกมา พอมันกระโดดออกมามันก็ ดิ้นทุรนทุรายเพราะมันไม่มีอากาศหายใจอะค่ะคือปลามันต้องอยู่ในน้ำเหมือนกับเราที่อยู่ในความทุกข์อย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราอะพยายามที่จะออกแต่ว่า ออกมาในเวลาที่มันไม่เหมาะหรือว่าออกมาในสภาวะที่มันไม่ใช่มันจะไม่เหมือนปลาที่กระโดดออกมาจากบ่อแล้วก็ต้องมาตายอยู่ข้างนอกเพราะขาดอากาศเหรอคะหรือพระบอกว่า ต้องมีวิธีที่ถูกต้องอะค่ะที่ว่าจะนำออกมาได้อยากทราบวิธีที่ถูกต้องที่จะนำออกมาจากห้วงทุกข์เหมือนกับปลาที่อยากออกมาจากบ่อที่ขังมันไว้ในน้ำแต่ไม่ใช่กระโดดออกมาแล้วเจอสภาพที่อยู่ไม่ได้อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
รบกวนนะคะ
มาอาจจะฟังประเด็นนี้ ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อาจเพราะคืออย่างนี้ ถ้าตอบไม่ตรงประเด็นก็ท้วงๆมานิดคืออย่างนี้ คือการเข้าไปเห็นความจริงของกระแสชีวิตเนี่ยเป็นการเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่เห็นด้วยทิฏฐิ คือมันจะมีว่าทิฏฐิแปลว่าความเห็น ทีนี้ในบรรดาความเห็นถ้ายังพัฒนาไม่ถึงปัญญาเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเราถูกบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา รูปกระแสชีวิตในส่วนของรูปธรรมและนามธรรมไม่ใช่เราเนี่ย ถ้าเราฟังแบบนี้ เราแค่เชื่อ ว่ามันใช่ ด้วยตรรกะด้วยความคิด ด้วยการที่ด้วยเหตุด้วยผลอย่างเงี้ยมันยังเป็นด้านแค่ทิฏฐิอยู่ หรือในด้านของปัญญาที่ยังไม่เห็นชัด แต่ถ้าหากว่าปัญญาความรู้ความเข้าใจ จนสามารถไปเห็นกระแสชีวิตจริงๆนะ ที่เป็นส่วนของรูปธรรมและนามธรรมเนี่ย เมื่อไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่ได้เห็นแล้วไปอึดอัดเลยทีเนี้ยเห็นแล้วเกิดความสุข ซึ่งผิดกับทิฏฐิ ทิฏฐิถ้าไปล็อกความเห็นเขาไว้ ถ้ามีใครมากล่าวทัศนคติหรือความเห็น ที่ขัดแย้งหรือไม่ตรงกับที่เราเห็น มันจะมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ เขา เขา ไม่ความเห็นของเขาเนี่ย มันมากระทบอัตตาตัวตนของเรา มันจะป้องกันเต็มที่แล้วเข้ามาต่อต้านเต็มที่ เพราะมันมีความรู้สึกว่า อัตตาของเราตัวตนของเราถูกรุกราน มันก็เลยต้องมาปกป้องเต็มที่มันก็เลยกลายเป็นเนี่ยทิฏฐิเป็นแบบนี้ ตัวทิฏฐิเนี่ยมันเป็นตัวปิดบังปัญญาไว้ ทำให้ปัญญาไม่สามารถออกมาทำหน้าที่ได้เต็มที่ เพราะมันมีความสำคัญว่ามันมี เรามันมีอัตตาตัวตนเป็นแก่นเป็นแกนสิงอยู่ การยืนการเดินการนั่งการนอนทั้งหลายเนี่ยมันยังมีตัว อัตตาตัวตนของเราเป็นผู้บงการเป็นผู้กำกับ มันไปเห็นแบบนั้น เหมือนวิทยาศาสตร์บอกว่าสมองเนี่ย ไอตัวสมองเนี่ยเป็นตัวกำกับทำให้มีการกำกับทำให้ยืนเดินนั่งนอนเป็นต้นเหล่านี้ได้ ก็ไปสำคัญตัวชีวิตตัวนั้นนั่นเป็นอัตตาตัวตนอยู่ และอัตตาตัวตนตรงเนี้ย ถ้ามันเสื่อมสภาพไปแล้วมันหมดไปแล้วบางทีก็คิดว่ามันสูญไปเลย มันไม่มีอะไรสืบต่ออันนั้นก็ทางวิทยาศาสตร์ก็จะมองในมุมแบบนี้เป็นต้นด้วย แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งที่มองลึกลงไปกว่านั้นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอัตตาตัวตนเนี่ยกำกับในการทำให้ยืนเดินนั่งนอนแล้วยังมีอัตตาตัวตนเนี้ยถ้าตายไปแล้วไอ้ตัวชีวะหรือตัวชีวิตตัวอัตตาตัวตนเนี่ยมันก็ออกจากร่างนี้ก็ไปสร้างร่างใหม่ มันก็เลยกลายเป็นพวกกลุ่มสัสสตทิฏฐิที่เห็นว่าอัตตาตัวตนเนี่ยมันไม่ตาย มันไปเหมือนเห็นคนเราตายปุ๊บก็มีวิญญาณออกจากร่างแล้วก็ไปเข้าอีกร่างหนึ่งแล้วก็ไปสร้างร่างใหม่ขึ้นมาอีกแล้วก็กำกับต่อไปเมื่อร่างนี้แก่แล้วอะไรแล้วก็แตกดับไปอย่างนี้เป็นต้น ที่นี่มาอาจจะพูดวนไปนิดหนึ่งก็คือว่าต้องการชี้เห็นว่า ถ้าเรา เข้าไปเห็นความจริงมันจะไม่เป็นเรื่องของความอึดอัดยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างวันนี้เราเห็นว่า ผมเรางอก หนังเหี่ยวย่นสรีระโค้งงอฟันหักสมองเริ่มเสื่อม ถ้าไปเห็นความจริงอย่างนี้ ถ้าเห็นด้วยทิฏฐิเห็นด้วยอัตตาทั้งหลายมันจะเครียดมันจะกุ้มจะทุกข์ แต่ถ้าเห็นด้วยญาณปัญญาแล้ว ก็จะนึกถึงพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงแท้ไม่แปรผัน พระพุทธเจ้าบอกว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา ก็จะเห็นกระแสชีวิตที่มีชราและมรณะเข้ามาเบียดเบียนบีบคั้นเพราะชาติเป็นปัจจัย ก็จะเห็นบรรดาทุกข์ที่เบียดเบียนบีบคั้นแต่ไม่ใช่ทุกข์ใจ ปัญญาที่ไปเห็นความจริงปุ๊บกลับรู้สึกว่าโล่งโปร่งแล้วมีความสุข ที่เราตั้งท่าทีทางใจและวางใจได้กับสิ่งที่มันเกิด ไอ้ความรู้สึกเข้าไปยึดด้วยความเป็นอัตตาตัวตนมันถูกปัญญาเข้าไปวิจัยไปปล่อยวาง มันวางแบบรู้ไม่ใช่วางแบบไม่รู้ อามาเคยยกตัวอย่างหลายครั้ง ว่า เรายึดเหมือนเราอยู่ในตระกูลใดตระกูลหนึ่งเรายึดเพชร ประจำตระกูล และเราก็ยึดกันมาตลอดว่านี่เพชรประจำตระกูลเพชรประจำตระกูลมาชั่วลูกชั่วหลานจนปัจจุบัน และเราก็เชื่อว่าเป็นเพชรจริงๆอยู่มาวันหนึ่ง ไอ้ คนรุ่นหลังเนี่ยเข้ามาเลยไปศึกษาเรียนรู้ว่าเพชรจริงเพชรปลอมเป็นยังไง ไม่ต้องอาศัยความเชื่อแล้ว จนสามารถเข้าไปดูเนื้อแท้ของวัตถุ เหล่านี้แยกแยะได้ก็เลยเอาเพชรประจำตระกูลตัวเองที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคนที่ยึดว่าเรามีเพชรเรามีเพชรเพชรเป็นของเราเนี่ย เอามาดู พอไปดูอีกครั้ง พอความรู้สึกไปเห็นหรือพอปัญญาเข้าไปเห็นว่าเอ้า ที่เรายึดกันมา หลายชั่วคนเนี่ยมันเป็นของปลอม ถามว่า ต้องท่องไหมว่าไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึดหรือให้วางให้วาง มันไม่ท่องแล้ว พอไปรู้ความจริงว่านี่มันของปลอมพวกความรู้สึกยึดว่าเป็นเพชรเนี่ยมันหมดเลย แม้ชั้นใด ปัญญาเวลาเกิดขึ้นเข้าไปเห็นรูปขันธ์ นามธรรมสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำสังขารปรุงแต่งจิตเข้าไปรู้ทั้งหลายว่ามันเป็นสภาวธรรม ที่เกิดดับสืบต่อ การเกิดเป็นชาติ แก่และดับเป็นชรามรณะ มันมีการสืบต่อและเป็นไปอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ไอ้ความรู้สึกเข้าไปทุกข์มันไม่มีแล้ว เพราะไปเห็นความจริง ก็มีอย่างเดียวว่าทำไฉนหนอ ที่จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้มันก็เลยฝึกมันกลายเป็นการพัฒนาปัญญาแล้วทีนี้ ปัญญาเพื่อจะเข้าไปเห็นความจริงทีนี้ปัญญายังไม่ถึง ก็ไม่ทุกข์ เพราะว่าก็มาตั้งมั่นอยู่บนฐานของสมาธิ สมาธิยังไม่ได้ก็มาตั้งฐานอยู่บนกุศลศีลเป็นต้นทั้งศีลและสมาธิก็เลยเป็นปัจจัยเอื้อต่อกันและกันการดำเนินชีวิตก็เลย เป็นการดำเนินชีวิตที่เข้าใจโลกและเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็น เวลาไปสัมพันธ์ กับโลกและชีวิตก็ไม่ใช้ตัณหาและทิฏฐิเข้าไปสัมผัส ให้ปัญญาให้สติให้ความเพียรที่สร้างสรรค์เข้าไปสัมพันธ์ก็เลยมองโลกและชีวิตตามที่มันเป็น มันเป็นแค่ไหน อย่างไรก็รู้เท่าที่มันเป็นนั้น ไม่ได้เข้าไปปรุงแต่งซ้อนเสริมผันพิสดารจนกลายเป็นว่า เลยความจริงหรือเข้าไม่ถึงความจริง ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ ว่าถ้าเราเข้าไปเห็นความจริงแล้ว มันจะไม่มีความอึดอัดคับข้อง แล้วมันจะอยู่กับโลกได้โดยความรู้เท่าทันโลกและชีวิต ไม่ได้ไป ปรุงแต่งซ้อนเสริมหรือไปกระทำสิ่งทั้งหลาย ตามใจที่เราอยากให้มันเป็น แต่มันกระทำสิ่งทั้งหลาย ตามความเป็นจริงที่มันเป็นนั้น เขาเรียกว่ามองโลกและชีวิตตามที่มันเป็นไม่ใช่มองโลกและชีวิตตามใจที่เราอยากให้มันเป็น มันก็เลยการเป็นการวางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางด้วย ทิฏฐิ พอจะมองเห็นภาพไหม เอาว่าไง
ขออีกนิดนึงนะคะพระคือ พระบอกว่าให้มองด้วยปัญญาค่ะคือแล้วที่พระเทศมาวันนี้ก็คือตลอดมาเนี่ยมีทุกคนก็พยายามที่จะหาทางออกจากทุกข์บางคนก็ไม่มีคนเป็นจำนวนมากที่หาแล้วไม่พบทางที่ถูกแล้วก็ทางที่พระพุทธเจ้า มา เทศนาสั่งสอนนี้เป็นทางที่พ้นทุกข์ได้จริงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พระก็พูดถึงเรื่องของ พุทธภูมิแล้วก็สาวกภูมิอะค่ะคือเราต้องรู้ตามใช่ไหมคะเราคิดเองไม่ได้เราต้องฟัง แล้วเราก็ ต้องยังไงต่อคะคือแบบตอนเนี้ยท่องได้แต่ว่า มันอาจจะยังแบบไม่ได้ถึงเข้าไปถึงเข้าใจแบบเข้าใจจริงๆหรือต้องแบบคิดได้เองหรือว่าให้จิตมันรับรู้เองอย่างเงี้ยเหรอคะหรือต้องเป็นในลักษณะประมาณไหนอะคะที่ว่ามันจะทำให้เราไปถึง
คืออย่างนี้
stage นั้นได้อะ
ว่าเวลาเรา คือต้องยอมรับว่าเราเนี่ย เรามีบุคคลต้นแบบคือพระพุทธเจ้า เรามีหลักการคือธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบแล้วก็นำมาบอกมากล่าวนำมาแสดง ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องเสียเวลาในการไปคิดเอง ซึ่งกระบวนการความคิดของเราถ้าเจ๋งจริงดีจริงป่านนี้เราก็คงพ้นทุกข์เองได้ อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าความคิดของเราไม่เจ๋งหรอก ถ้าคิดไปก็ตันและในส่วนจริงก็หลงทางจริงๆด้วย ในเมื่อมีบุคคลซึ่งเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประกาศยืนยันเองว่าถ้า พระองค์ไม่ได้ตรัสรู้รอบสามอาการ12ได้ด้วยตนเองแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะไม่ยืนยันว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะ แต่นี้เพราะพระองค์เนี่ยแทงตลอดอริยสัจสี่ ว่านี้ทุกข์คือตัวปัญหา นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์เนี่ย ก็หมายความว่า ทุกข์มีเท่าไหร่พระองค์ก็รู้ปัญหามีเท่าไหร่พระองค์ก็ทราบ เหตุให้เกิดทุกข์มีเท่าไหร่ก็ทรงทราบความดับทุกข์มีเท่าไหร่ก็รู้ ข้อปฏิบัติเพื่อจะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์มีเท่าไหร่ก็รู้ในสัจจญาณญาณที่รู้ในสัจจะนี่พระองค์รู้ด้วยนี่คือรู้สัจจะ ไม่ใช่แค่นั้น ทุกข์เป็นกิจที่ควรรอบรู้ควรกำหนดรู้เนี่ยเห็นไหมว่าพระองค์ว่าควรทำกิจต่ออริยสัจอย่างไร ทุกข์ควรรอบรู้ควรกำหนดรู้ ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่น คือทุกข์เป็นหน้าที่ของปัญญารู้ ไม่ใช่หน้าที่ของเอาใจเข้าไปรับ เวลาเราไปเจอปัญหาเจออุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้ คนส่วนใหญ่เอาใจเข้าไปรับนี่แปลว่า ปฏิบัติต่อทุกข์ผิด ทุกข์ไม่ใช่หน้าที่ของใจแต่เป็นหน้าที่ของปัญญาที่เข้าไปแทงตลอด ส่วนสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย ควรละควรประหาร ไม่ใช่ เป็นกิจที่ควรประหาร นิพพานหรือนิโรธสภาวะเนี่ยควรประจักษ์แจ้งควรรู้ถึง มรรคมีสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องนี่ควรอบรมควรเจริญควรทำให้เกิดขึ้นอันนี้คือการปฏิบัติกิจต่ออริยสัจ ฉะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ทั้งสัจจะ ญาณในสัจจะทั้งสี่ รู้ทั้งกิจญาณว่าควรจะปฏิบัติต่อทำกิจในอริยสัจอย่างไร และสุดท้ายคือกัตตญาณเนี่ยทุกข์ในพระองค์รอบรู้หมดสิ้นแล้ว สมุทัยละได้หมด นิโรธประจักษ์แจ้ง มรรคอบรมให้บริบูรณ์แล้ว ฉะนั้นเมื่อเรา เอาความเชื่อเนี่ยไปฝากไว้กับปัญญาของพระพุทธเจ้าเขาจึงเรียกว่าตถาคตโพธิสัทธาเชื่อมั่นปัญญาตรัสรู้ของ บุคคลต้นแบบระดับพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นเอกบุรุษของโลก เหตุผลที่เราต้องเชื่ออย่างนี้ เราจะได้เข้าไปใกล้นั่งใกล้เงี่ยโสตลงแล้วก็ตั้งจิตในการที่จะรับรู้และจะฟังอย่างตั้งใจ เพราะทฤษฎีข้อมูลหรือประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยประสบการณ์การปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องฟังด้วยความตั้งใจ ทั้งหมดเหล่านี้คือประสบการณ์การปฏิบัติของพระพุทธเจ้า เพราะเราต้องการเดินตามหรือปฏิบัติตาม เมื่อเราไปฟังด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจด้วยความตั้งใจแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มานั้นเป็นสุตตะ เขาเรียกเป็น เพื่อสั่งสมสุตตะ สั่งสมข้อมูลตัวเนี้ย ให้เป็นสุตตวาริยสาวกหมายความว่า เมื่อเผชิญปัญหาปุ๊บ ได้ยินเสียงกู่เรียกได้ยินเสียงกระซิบบอกจริงๆเหมือนกระซิบบอกอย่างนั้น ว่า มันเหมือนกรณีที่เรา รู้ทฤษฎี ของการซ่อมรถหรือของการขับรถ พอเรา ซ่อมรถได้ขับรถได้แล้วรู้แผนที่ พอรู้อย่างชัดเจนปุ๊บเวลาขับรถไปปุ๊บเนี่ย เวลามันจะหลงทางปั๊บมัน จะมีจิต หรือสติปัญญาทั้งหลายมาเตือนทันทีว่าผิดทาง ฉะนั้นการฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าต้องได้แบบนั้นแหละ เวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บพระพุทธเจ้าจะบอกทันทีว่า ควรคิดอย่างนี้ ถ้าคิดแบบนี้เป็นกามวิตกนะ นี่ตรึกไปในกามนะ ถ้าคิดอย่างนี้ตรึกไปในพยาบาทนะถ้าคิดอย่างนี้เป็นไปในวิหิงสา ให้น้อมออกมาเป็นเนกขมะคิดแบบนี้เขาเรียกน้อมออกจากกามคิดอย่างนี้น้อมไปในเมตตาคิดอย่างนี้เขาเรียกน้อมไปในกรุณา เมื่อดำริอย่างนี้จะเป็นปัจจัยต่อสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องจะเป็นปัจจัยแก่การดำริที่ถูกต้อง ความชาญฉลาดที่ถูกต้องทั้งหลายทั้งความเห็นที่ถูกต้องความดำริที่ถูกต้องจะผลักดันคำพูดออกมาจึงจะเป็นสัมมาวาจา กระทำออกมาจึงจะเป็นสัมมากัมมันตะ ดำเนินชีวิตจึงจะเรียกว่าสัมมาชีวะเพียรเรียกว่าสัมมาวายามะ ระลึกเรียกว่าสัมมาสติตั้งมั่นเรียกว่าสัมมาสมาธิ เกิดญาณะขึ้นมาเรียกสัมมาญาณะถ้าหลุดพ้นจึงจะเรียกว่าสัมมาวิมุตติจึงจะไม่หลุดถึงจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง อย่างนี้ทั้งหมดเหล่านี้เขาเรียกว่ามี พระพุทธเจ้ามีพระธรรมที่พระองค์ทรงบอกไว้เนี่ยเป็นข้อมูลกลาง ในการมากำกับ ไม่เอาความรู้สึกของเราเข้าไปตัดสิน เพราะเรา รู้แล้วว่าความรู้สึกของเราที่ผ่านมาทั้งหลายเนี่ยถ้าดีจริงเราต้องพ้นทุกข์ได้จริงต้องออกจากความโลภโกรธหลงได้จริงอันนี้เราต้องยอมรับว่าไม่ดี อย่างนี้แหละ พอเราไปฟังแล้วมันได้เหตุได้ผลได้เหตุได้ผลจึงเรียกว่าได้ปัญญา จึงได้ปัญญาได้ความรู้ความเข้าใจ นั้นคนที่สั่งสมข้อมูล ให้เพียงพอไม่ใช่ว่า เราจะขับรถคันนี้ และรู้เส้นทางนำพา กระแสชีวิตของเราและรถคันนี้ให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง อย่างเราไม่จำเป็นต้อง ไป เรียนรู้การขับรถของคนทุกคน หรือ รถทุกยี่ห้อ แต่ให้ ขับรถที่เราจะขับแล้วก็รู้เส้นทางที่เราจะไปให้ถูกแค่นี้พอนี่คือกลุ่มเอาตัวรอด นี่ถึงบอกว่าบางคนอาจจะมีจุดสตาร์ตต่างกันนะ เหมือนเราจะไปจุดหมายสมมุติว่าเราจะไปเชียงใหม่เนี่ย บางท่านอาจอยู่จุดสตาร์ตตรงไหนก็ไม่รู้ในโลกใบนี้ มันคนละจุด แต่บุคคลที่รู้ดีที่สุดเนี่ยคือพระพุทธเจ้า จึงสามารถบอก เส้นทางให้กับคนได้เหมาะแก่คนนั้นๆได้ดีที่สุด มันไม่ใช่ไปสตาร์ทเท่ากันหรือเหมือนกัน นั่นเป็นแบบนี้ ในข้อปฏิบัติก็จะเป็นไปอย่างนี้ พอประมาณของแต่ละบุคคลที่จะสามารถที่จะดำเนินไปได้ถึงจุดหมายปลายทางตามหลักที่เรา ฟังและเราเกิดความเข้าใจและจะสามารถนำพา ชีวิตนี้เนี่ยออกจากกิเลสและของทุกข์เป็นต้นได้ ไม่รู้ว่ามาพูดอย่างนี้พอจะจับประเด็นได้ไหม พอได้ไหม ไม่ได้ยินเสียง